ไอกรครับ อันนี้คือวัดอย่างครับ
วัดป่าฝางครับ
วัดป่าฝางอยู่ในตำบล
อ่าสง่าบ้านหมู่สี่ครับ
อืมเป็นวัดเก่า
วัดเก่าวัดแก่นะครับ
น่าอายุถึงร้อยกะฮะ
โอ้วัดนี้ก็ประมาณร้อยกว่าปีแล้วครับ
ร้อยกว่าปีแล้วเนาะ
ครับร้อยกว่าปีแล้ว
โอ้ อย่างส่วนที่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็หัวมันมีของเก่าคือมันเป็นบอกว่าวิหาร
ครับ
อันนี้ก็วิหารเก่าครับ
เก่าครับ
ตั้งหลังของไอ้กรค่ะนี่คือวิหารเนาะ
ครับวิหารครับอันนี้วิหารอันนี้โบสถ์
อ๋ออันนี้โบสถ์
นั้นด้านหลังนู้นก็ธาตุครับ
ธาตุ
ครับ
โอ้ข้อสำคัญมีต้นตาลด้วยเนาะ
ครับต้นตาลตัวครับ
ฮะ
ต้นเก่าต้นเดิมครับ
โอ้ต้นโพ
ต้นไม้ใหญ่ต้นโพอย่างเนี้ยต้นไม้ลุงฮะ
โมนี่นี่ โมนี่เดิมเดิมหมด
เดิมๆหมดครับ
แล้วแต่เดิมอาณาเขตของวัดก็กว้างขนาดนี้เลยครับ
ขนาดนี้ครับมันหมดเลยครับ
หมดเลย
เมื่อก่อนมันเป็นโรงเรียนวัดมีฮั่นแล้วพอดีมันนักเรียนมันหนีก็เลย
อ๋อ
เป็นเป็นโรงเรียนไม้ก็เลยรื้อไปละ
ครับ โดนลื้อไปแล้วเนาะ
ไม้ผสมปูนครับ
ก็ว่าพื้นที่กว้างขนาด
ครับถ้าไปสองไร่วะก็สองไร่สองไร่ปลายสามไร่วะ
โอ้ดีเลยอันนี้ก็เป็นศาลาที่แปลงมาใหม่กัน
ครับแปลงมาใหม่ครับเมื่อศพเจ้าวาดคนคนที่คนที่สองนะ
ครับ
ฮะ
ครับ ข้อสำคัญผมเห็นกุฏิโฮง
ครับ
กุฏินี่เป็นห้องโฮงก่อน
หงครับโฮงหลวง
โฮงหลวง
ครับ
อายุแต่ใดล่ะ
อ่าตอนนี้ก็ที่สร้างมาที่หันติดเอ่อเป็นเอกลักษณ์ก็คือแปดสิบห้าปี
แปดสิบห้าปี
ครับ
แสดงว่าสร้าง สองสี่แปดศูนย์
ครับ
อืม ป่ะป้าผมไม่พอกัน
ครับ
ขออนุญาตบุกกุฏิบุกวัด
ครับได้เลยครับ
<laughs> แต่สิทธาวันนี้ตุลุงมาอยู่
ครับ
ก็เลยบ่สามารถจะขึ้นไปถ่ายตั้งบนได้
ครับ
เอาไว้รอบสองตอนสอง
ครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตมารบกวนไอ้กรกับตุลุงแห่งกรรม
ครับ
โอ
เนี่ยหน้านะ
้ ครับ
สองพันห้าร้อยนะ
ค่ะ
สองพันสี่ร้อย
สองพัน สี่ร้อยแปดสิบ
แปดสิบครับ
พอกระเบื้องมาก็เป็นกระเบื้องดินขอรุ่นเก่าเลย
รุ่นเก่าเลยครับ
โอ้งาม อันนี้ตั้งแต่แปลงมาไอ้กรเกิดมาก็หันแล้วกันเนาะ
ครับ หันแล้วครับหันแล้วครับ ผมอายุเกือบหกสิบแล้วนี่
ครับ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
ครับหันนี้ครับ
หันจะอีเนอะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพอกุฏิก่อนเนาะ
ครับ
โอ้
เนี่ยครับ
อันนี้อันนี้หงหงขึ้นตั้งตั้งหน้า
ขึ้นสองตีครับ
สองตี
พุนตีนิติ
อืมแต่เดิมพอทำมาพอมุมตะเนียนะ
ครับ
ปกติตอนนี้ต้นลุงอยู่กี่ต้นนี่ครับ
ต้นเดียวครับ
ต้นเดียว โอ้เหล็กยัง เหล็กเก่าดั้งเดิม
ครับ เหล็กเก่าดั้งเดิม
เสาก็เสาดั้งเดิมแต่ว่าตอนนี้มีการบูรณะ
ดั้งเดิมครับ บูรณะครับ
ทาสี
ทาสี
ครับเสานี่มันมีกี่ต้นนะครับไอ้ก่อนครับ
อ่าประมาณ เกือบเก้าสิบครับแปดสิบไป
เกือบเก้าสิบ
ครับต้น
อืมพูดถึงสมัยก่อนที่ยังมาได้แปลงตั้งปื้นนี่ก็ให้จะ
เป็นสไตล์
เป็นสไตล์นี่มั้งอ่ะ
อย่างเงี้ยครับ แต่งคันได
โอ้ อันนี้แต่นคันได
ครับ
<laughs> แต่นี่มันห้องว่าแต่นคันได
แต่งคันไดครับ
คันได อ๋ออันนี้ก็ของเก่า
ของเก่าครับ
แล้วตอนนี้จะมีการปรับปรุงนะครับ
ปรับปรุงติดกระเบื้องให้มันเหมือนอย่างตังพุทธนะครับ
ครับ อันนี้ก็ คันไดขึ้น
ครับ
ก็แบบเก่า
แบบเก่า
แล้วตั้งบนโฮงนี่มันมีกี่ห้องหา
ตั้งบนมันมีหนึ่งสอง สาม สี่ห้อง
สี่
ห้องแต่ก่อนมันมีเนน
ครับ
มีห้อง เจ้าอาวาสแล้วก็รองเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอกนั้นมันก็เป็นโถง
อ๋อ โถงกว้างแต่นี่ก็จะเป็นโถงนี่เนาะ
โถงโล่ง ครับตรงเนี้ยเป็นโถงเนี่ยที่มัน ที่ใส่ลูกกรงเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
โอ้โหถ้าขึ้นไปได้นี่ถ้าจะยิ่งใหญ่ขนาดเลย
ครับ ครับ
อาเสานี่ก็เสาเดิมๆหมด
เสาเดิมๆหมดครับ
ทุกอย่างเดิมๆหมด
ครับ
หลังคากับหลังคาเดิมๆและอันนี้คือป้ายอย่างครับไอ้ก่อน
หลังคากับหลังคาเดิมๆ ป้ายวัดป่าฝางนะครับ
ป้ายเดิม
ครับป้ายเดิม
ติดตานี่
ติดตอนนี้เลย
โฮงเฮียนบ้านป่าฝาง
ครับ ป้ายเก่านะมันเป็นป้ายโรงเรียนแล้วก็ย้ายย้ายมาแล้วมาติดนี่มันเป็นไม้สักแล้วก็เลยเขียนวัด
ครับ
ใส่ป้ายวัดนี่เลย
อ๋อ
เป็นไม้สักเก่าไม้สักนี่
โหนี่ เขามาติดตานี่เนาะ
ครับ
เขาเขาทำมาดินเตียวพันรอบเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> โอ้โหตังบนมันก็เขียนติดชัดเจนและสร้างเมื่อพศสองสี่แปดศูนย์
ครับ จะได้ซ่อมหลังคาที่มันเป็น
สังฆาเออมันมัน มันลนลมเนาะ
มันโดนล้มครับ
ครับ ไอ้คอนพูดถึงท่านี่ก็เป็นเป็นห้องตีนี่เป็นห้องวัดจอกหรือห้องอย่างนี้
เอ่อของห้องว่าระเบียงครับ
ระเบียงเนาะ
ครับ เวลาล้างถ้วยล้างแก้วอย่างก็มาล้างตรงนี้
สมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะ
อย่างนี้เลยครับก่อนมันเป็นไม้
ครับ
มันพวกครับก็เลยเทกันนี้
และ
เหมือนเดิม
และตีเป็น ตาตี
อันนี้เป็นห้องครัวห้องครัว
ห้องครัว
ครับห้องครัวของ พระเนนอะไรอย่างก่อนเป็นส่งเข้าส่งอย่างของกินเรืออย่างพร้อมที่จะอุ่นเนี่ย
อืม
ของห้องว่าครัวไฟเนาะ
หัวไฟนะตานี่นะ
ครับ
เพิ่งแกมาตานี่
ครับ
อ๋อแยกออกมาต่างหากเลย
ครับ
และนั่นคือเป็นตัวโฮงเก่า
ห้องเก่า
ตอนนี้เหลือตีเดียวในอำเภอดอยสะเก็ดเห็นเนาะ
ครับ
ที่เป็นไม้นะ
ครับ เนี่ยดู ลูกกงลูกอย่างนี้
ครับ
เก่าหมดนะครับ
เก่าหมดเลยเนาะ
ครับ
ลูกฟัก ที่นี่เป็นห้องลูกฟักป่ะ
ครับแม่นครับลูกฝัก
ลูกฟักเลยเนาะ
ครับ
ก็เป็นเก่าหมด
เก่าหมด
โอ้เขาทานเนอะ
ครับ
โชคดีตีพี่น้องบ้านป่าฝางเป็นรักษาไว้เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเปลี่ยนใจเตลื้อนี่ผมก็ไม่ได้หาอะไรกันนะ
ครับ ได้ยินว่าคนเฒ่าเพิ่งว่ามีคนมา ถามซื้อถามอย่างเนี้ย
ครับ
แล้วก็เปิ้นบ่ขาย
ครับ
ศรัทธาคณะศรัทธาเปิ้นบ่ขายเปิ้นจะเอาอย่างเงี้ยอนุรักษ์ไปตลอด
ครับ ดีเลยเนาะ
ครับ
ที่เปิ้นมาขายกันนี่นะ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวเราไปพอตังไหนกันไปพอตังปื้น
ครับ
ตะกี้ผมหันตังปื้นมือมีกอง กองหลง
ครับ
ที่นี่ห้องกองลวงหรือกองหลง
กองหลวง
หลวงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแฮมตอนสองนี่ต้องขออนุญาต
ครับ
ขึ้นไปถ่ายตั้งบน
ได้ครับ ครับ
ใครหัน
ครับ
และคิดว่าเจ้าหมู่แฟนคลับของผมก็อยากหันเหมือนกัน
ครับมันต้อง
ตึงวิหารตึง
ครับ
ตึงวิหารหลังนี้เนาะแล้วก็กุฏิหลังนี้
ครับ หาดินขอที่เหลือผมจะเข้าซ่อมให้มันหมด
อ๋อดินขอ
ครับ
ดินขอนี่มีเมินแล้วเนาะ
โอ้เหมือนละครับสมัยใดแล้วครับ
โอ้ดีเฮ้ย
ครับ
เพิ่นฮัก
ยังดียังยังเหลืออยู่เพราะพอที่จะซ่อมได้
เอาไปพอปะ เออดินขอของเก่า
ของเก่าครับ
โอ้
เนี่ย
ถ้าคนบักเก่าหันนี่นะเขามาขอซื้อเลยเนอะนี่นะ
ครับ ครับมันมีแล้วครับเนี่ย
โอ้ มันของละมี ของเก่าแต้ๆเลยนะเนี่ย
ครับดั้งเดิมครับ
โอ้ ดู
นี่ครับ
โอ
ขนาด้ดินเผาได้แต่ยังทนถึงขนาดนี้นะนะครับเปิ้นคนเท่ามาเก่าเปิ้น
เนาะ
ทำดีเนาะ
ครับ
เนี่ยครับฐานนี่ก็เก่าเก่าแล้วก็พอดี บูรณะแล้วกันละซ่อมทาสีอย่างเงี้ยกะ
ครับ อ๋อ
เก่าโบสถ์
ครับ
ดูนี่ยังเป็นไม้อยู่เลยเนี่ยทางในอ่ะ
เนาะ ตั้งใน
ฝ้าอย่างเนี้ยเป็นไม้หมดอ่ะ
ตั้งนี่เป็นไม้เนาะ
ครับ
เนาะเขาท่าเขาท่าเขาท่า
ครับ
แสดงว่าพระนี่ก็ต้องในหันเก่า
ครับ
พระประธานนี่นะ
ครับ เนี่ยครับดินกี่นะฮะ
เนาะนี่กี่ก้อนเล็กๆเลยนะ
เนี่ยดินกี่มันเก่าหมด
ก้อนเล็กๆเลยนะดู
ครับ
เออวันนี้โชคดี ตีเปิ้นยังบ่เต
ครับ
ไปพอตั้งปืนหงอีกก็มา
ครับ
เห็นมีกองกองหลวงอยู่
มันเป็นไม้สักหมดนะครับ
ครับ
เป็นไม้สัก
กองหลวงมีสองสองแก่น
สองแก่นเรามีกล่องกล่องเวลา ห้องประชุมกันนะไม่มีนี่ปุ่นหัวยกลงแล้วก็ย้ายนี่มัน
อ๋อ
ของห้องว่ากล่องตุ๊บตั้งเนี่ย
ครับ กองกองอย่างเหรอ
กล่องตุ๊บตั้งนี่นะเวลาประชุมอย่างไรมันจะต้องมาตีกันนี่
กอง ครับ อันนี้นะ
ครับ
กองตุ๊บตุ๊บตั้ง
ครับ กำเมืองเนาะแต่กำไทยเนี่ยผมผมหู
ครับ ครับ
ฮะภาษากลางเนี่ยผมหู มันจะมาตีกัน
วันวันเฮาเฮากองปูจาก็ฮะ
ครับแม่นครับแม่นครับ
กองปูจาเนาะเนาะ
กล่องปุจจา
อันนี้ก็กองหลวง
ครับ
ไปแข่งได้รางวัลขนาดเลยเนาะ
ครับได้มีถ้วยมีอย่างครับว่า
ครับ
ถ้าอยู่ตั้งบนวะหรืออันก็ยังอยู่ในวิหาร
ลอกอันนี้ก็ลอกเก่า
เก่าครับ
เอาเจียนอุ้ยเจียนมอนแล้วก็นี่
ครับ
<laughs> ฝีมือล่อลำปูนกันนี่
มัน แม่นครับ
เนาะ
แม่นครับ
พอโค้งแล้วเหมือนกับล่อลำปูน
ล่อละปูน
ล่อป่าฝางนี่ยังมีเหลืออยู่ก็ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้มีแล้วครับเขาขายไปหมดแล้วครับหมูรีสอร์ทเอาไปหมดอ่ะ
<laughs> ครับ
หมูรีสอร์ทมาเหมาหมดอ่ะ
กล่อง รีสอร์ทของหุ่มเนาะ
ครับเอาไปแต่งรีสอร์ทแต่งอย่างแต่ง
ครับ
หัวแต่งอย่างนะครับ
ครับ อันนี้กำลังอยู่ในช่วงการปรับปรุง
ครับ
ทาสีไม้กันอยู่
ทาสีไม้ครับ
โอ้ดีดีครับและนี่คือตีกล่องเนี่ยว่ากล่องพุจานะครับ
ครับ กองปุจจานะครับ
อืม
เวลามีประชุมกันก็จะตีนี่ครับแล้วก็โม
ครับนี่นะ สมัยก่อนนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้บ่ใจแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้มันใจกล้องไอ้เครื่องเสียงตามสายแล้วครับ
ง่ายดี
ครับ
ไอ้ก่อนเกิดมาก็เคยหันแล้วเนาะ
หันนะครับพ่อผมก็เป็นเนนเป็นตุเจ้าอย่างนี้นะอายุแปด
ฮะ
แปดสิบแปดสิบปลายตายไปแล้วครับตายไปแล้วเนาะหกเจ็ดปีแล้ว
เอาพ่อ อ๋อ
แกก็เป็นเนนเป็นพระอยู่ที่นี่
ครับ ดีแล้วครับ อันนั้นคือสลากำลังทาสีกันอยู่
ครับ
นี่คือของดีของวัดป่าฝาง
ครับ
อายุร้อยกว่าปี
ประมาณร้อยกว่าปีครับ
โฮงหลังนี้แปลงเมื่อสองสี่แปดศูนย์
ครับ
อืมกระเบื้องยังเป็นหลังคาดินขออยู่
ครับผม
กระเบื้องดินขออยู่หายาก
ครับ ครับ
กุฏิเก่าแล้วยังเป็นกระเบื้องดินขอ <laughs> มันมีหัวบ่งครับ
ครับ มันส่วนใหญ่มันจะต้องชายคาอย่างเงี้ยครับที่ลมตั้งมันมันมีฝ้ารองรับเนาะ
ครับ ครับ
แต่ภายในคงเป็นอย่าง
อื
เพราะมันมีไม้ฝ้าเพดานนะครับ
ม ครับ
มันจะมีก็
โฮงนี่จะเป็นไม้ซักหมด
ไม่ซักหมดทั้งหลังเลย
ปวกมากินเลยเนาะ
มันมีเลยครับ
โอ้แต่ดีแต่แต่ ดูเขาเป็นแน่นหนาขนาดเนาะ
ครับ แต่ก่อนนั้นเครื่องไม้เครื่องมือยังมาทันสมัยมาเดียวนะเนาะ
ครับ
ใจเลื่อยมือเลื่อยอย่างนี้ครับเสมอกันนะครับ
ครับ อืม
ให้แป้นนะฮะ
ครับ เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณไอ้กรนักๆตีมาคือ
ครับเป็นอย่างครับ
ช่วย เล่าความเป็นมาเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวตอนสอง ขออนุญาต บุกไปพอในวิหารครับ
ได้ครับ ครับ
บนโหงกรรม
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณไอ้กรนะครับไหว้สาครับ
ครับ ครับครับครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
สำหรับวัดป่าฝางผมขอต่อในตอนที่สองเน้อเพราะว่าวันนี้เข้าไปบ่ได้กราบนมัสการตุลุงเจ้าอาวาสสักกำตุลุงเปิ่นมีกิจนิมนต์ตอนต่อไปจะไปถ่ายตั้งในโฮงหลวงวิหารและอุโบสถมาขึ้นได้พอได้ก้อยกันเนาะวันนี้ขอสุมาเถอะครับ กราบขอบคุณเจ้าอาวาสทุกตนกรรมการวัดและศรัทธาที่ช่วยการรักษาของบะเก่าเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้พอได้ก้อยมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้กราบขอบคุณนะครับ